มาถึงเรื่องราวของ ข่าวประเด็นร้อนนะครับผมขอเริ่มต้นจากวันนี้พอดีผมได้รับเชิญจากทางด้าน น่าจะเป็นคล้ายๆกับเป็นเครือข่ายนะครับของการรณรงค์ลดอุบัติเหตุโดยเฉพาะกับเด็กนักเรียนนะครับโดยทางด้านโรงเรียนปทุมวิทยากรนะครับได้ร่วมกับคลินิกหมอครอบครัวปทุมวิทยากรได้มีการจัดกิจกรรมครับรณรงค์ป้องกันอุบัติเหตุทางการจราจรในเด็กนักเรียนโดยรณรงค์ประชาสัมพันธ์นะครับ
อืม ครับ
ให้แก่นักเรียนในเรื่องของการใช้รถใช้ถนนนะครับซึ่งเขาก็เดี๋ยวขอดูหน้าตาสักนิดหนึ่งนะฮะในส่วนของภาพประกอบสักนิดหนึ่งนะฮะ
อืม
โอเคนะครับอันนี้เป็นภาพที่เป็นกิจกรรมของเมื่อวานนี้ครับนะฮะของเมื่อวานนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
ครับ
ไม่รู้ว่าจะขึ้นหรือเปล่านะฮะ ไม่รู้ว่าจะขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าเดี๋ยวนี้ Facebook เขาเองก็ดูเหมือนว่ามีลูกเล่นเยอะเดี๋ยวนี้ฮะคือพยายามจะบล็อกทุกอย่างนะครับ
อืม
ครับ โดยทางด้านโรงเรียนก็มีการรณรงค์การประชาสัมพันธ์ให้แก่นักเรียนใช้รถใช้ถนนปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัดและก็เป็นการส่งเสริมการสวมหมวกนิรภัยด้วยและก็เป็นการป้องกันลดอุบัติเหตุรวมไปถึงการปลูกฝังวินัยจราจรส่งเสริมการสวมหมวกนิรภัยหรือว่าหมวกกันน็อกนะครับเป็นการสร้างวัฒนธรรมของการใช้รถใช้ถนนให้มีความปลอดภัยอย่างยั่งยืนและก็มีพิธีมอบหมวกนิรภัยครับ ถ้าเผื่อฟังดูแล้วก็ดูเหมือนว่า ฟังยากเอาเป็นว่าหมวกกันน็อกก็แล้วกันนะครับหมวกกันน็อกให้แก่เด็กนักเรียนโรงเรียนปทุมวิทยากรทั้งหมดนะครับ144ใบครับ
อืม หมวกกันน็อก โอ้โฮครบทุกคนไหมครับเนี่ย
ซึ่ง ก็คือ เขาจะมีการสำรวจก่อนคือนักเรียนเขามีประมาณ
อืมๆ โอ
1,500 กว่าคน
้ ครับ
1,500 กว่านะครับ 1,500 1,600 แต่ว่าขณะเดียวกันที่นี่ก็จะมีบางส่วนที่เขามีหมวกอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็มีการสำรวจว่าในพันกว่าคือเฉพาะ
อืม
เอาเป็นมัธยม
คนที่ใช้รถ
เฉพาะมัธยมครับผมคือโรงเรียนปทุมวิทยากรนี้เป็นโรงเรียนขยายโอกาสความหมายคือสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลประถมต้นประถมปลายม.ต้นม.ปลายครับผม
จักรยานยนต์ครับมัธยม โอ้ถึงมปลายใช่ไหมครับ
ถึงม. ปลายด้วยตั้งแต่ม.4
ครับ
ม.5 ม .6 ม.4
อืม
ก็2ห้องม.5 2ห้องม.6 ก็2ห้องครับ
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นก็เลยก็เอาเป็นว่าเขาเองเป็นโรงเรียนขยายโอกาสนะครับทีนี้ในการแจกหมวกกันน็อกนี้ครับเขาก็จะมีการสำรวจนะครับว่าม.ปลายนี้นักเรียนที่ยังไม่มีหมวกกันน็อกมีทั้งหมดกี่รายด้วยกันนะครับ
อือฮึ ครับ
ก็รวมแล้วก็143รายนะครับ
อืม
ก็มีการมอบหมวกกันน็อกกันขึ้นนะครับแล้วก็รวมทั้งในส่วนผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับก็คือหมวกกันน็อกนี้เขาก็มีการประสานกันทั้ง โครงการของคุณหมอของท่านผู้ว่าสฤษดิ์วิทูลเองก็มีโครงการที่จะรณรงค์ให้มีการใช้หมวกกันน็อกก็คือ 100,000 ใบครับทั่วจังหวัดอุบลราชธานีเราอันนี้ก็เป็นหนึ่งในโครงการนะที่มอบหมวกกันน็อกครับโดยมีการทำงานมีการมอบขึ้นที่หอประชุมปทุมทองโรงเรียนปทุมวิทยากรนะครับ
ครับ อืม
ซึ่งผู้ที่ไปร่วมงานก็มีตัวแทนหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านท่านผู้อำนวยการโรงเรียนปทุมวิทยากรคือท่านผู้อำนวยการวัดวงคำพันธ์และก็มีตัวแทนของนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีเราก็คือนายบดินทร์บุญขันนะครับหัวหน้างานการแพทย์ฉุกเฉินและก็สาธารณภัยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีที่เขาเรียกว่าเป็นหัวหน้างาน1669นั่นแหละครับผมนะฮะและก็มีทางด้าน
ครับ
อาจารย์พิมพ์ชนกเอกวรนะครับหัวหน้าคลินิกหมอครอบครัวปทุมวิทยากรนะครับแล้วก็ ทั้ง3ท่านนี้ก็มีโอกาสได้พูดคุยด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะไปฟังเสียงอันนี้เขาเป็นบรรยากาศเมื่อเช้านี้ครับในช่วงที่ผมเข้าไปร่วมงานด้วยความจริงแล้วเขานัดตั้งแต่เวลา
อืม ครับ
8:30 น.แต่ว่าผมบริหารจัดการตัวเองไม่ได้นะครับเพราะว่าคือคิวผมเองจะว่างจริงๆนี่คือในทุกเช้านะครับ จะว่างจริงๆนี่คือว่า 10 นาฬิกาขึ้นไปถึงจะว่างครับแต่ว่าถ้าเผื่อมีการนัดหมายตั้งแต่
อืม
9 นาฬิกาคือผมจะต้องทิ้งภารกิจส่วนตัว
อืม
น้ำไม่ได้อาบพูดง่ายๆนะครับผมถ้าเผื่ออาบน้ำแล้วคือไปไม่ทันแน่นอนนี่ขนาดว่า
<chuckles> เออ
<laughs> ยกเลิก
ช่วงเช้านี้คือใช้แรงงานอยู่
คือช่วงเช้านี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่เดี๋ยวเราไปฟังเสียงนะฮะไปฟังเสียงในส่วนของทางด้าน
ครับ
วันนี้ผมก็ไปสัมภาษณ์ทั้ง3ท่านมานะครับ
อืม
เดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะครับ อันนี้ขวามือสุดนี้ก็คือทางด้านนายบดินทร์บุญขันนะครับหัวหน้าสำนักงานการแพทย์ฉุกเฉินและก็สาธารณภัย
อืม
ของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะครับส่วนตรง
1669
1669 ตรงกลางนี้คือท่านผู้ในการวัดวงคำพันธ์ผู้ในการโรงเรียนปทุมวิทยากรนะครับและก็ซ้ายมือสุดก็คือทางด้านคุณพิมพ์ชนกเอกวรนะครับหัวหน้าคลินิกหมอครอบครัวปทุมวิทยากรเราไปฟังเสียงกันครับ
ครับ ครับ
สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่ห้องปทุมทองนะครับของโรงเรียนปทุมวิทยากรนะฮะในเช้าของวันศุกร์ที่ 30 ตุลาคม 2563 วันนี้ผมมาร่วมกิจกรรมที่โรงเรียนปทุมวิทยากรซึ่งเป็นกิจกรรมเรื่องราวของการรณรงค์ป้องกันอุบัติเหตุทางการจราจรในเด็กนักเรียนและก็มีการมอบหมวกนิรภัยหรือว่าหมวกกันน็อกให้แก่นักเรียนด้วยและตอนนี้ผมอยู่กับทางด้าน ผู้ที่ดำเนินการจัดงานในครั้งนี้นะครับคือประกอบไปด้วยท่านผู้อำนวยการวัดวงคำพันธ์ผู้อำนวยการโรงเรียนปทุมวิทยากรนะครับและก็ทางด้านคุณบดินทร์บุญขันหัวหน้างานการแพทย์ฉุกเฉินและสาธารณภัยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีและก็คุณพิมพ์ชนกเอกวรนะครับหัวหน้าคลินิกหมอครอบครัวปทุมวิทยากรครับตอนนี้ทั้ง3ท่านอยู่ที่ตรงนี้ครับท่านครับสวัสดีครับผมครับ
สวัสดีครับ
ครับก่อนอื่นนี้ผมขอเริ่มต้นจากทางด้าน คุณบดินทร์ก่อนกันแล้วกันนะฮะบุญขันนะฮะซึ่งเป็นหัวหน้าการแพทย์ฉุกเฉินนะครับผมโครงการนี้มีที่มาที่ไปอย่างไรบ้างครับ
ครับผมขออนุญาตเรียนอย่างนี้ว่าก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าสฤษดิ์วิทูลนะครับซึ่งจริงๆแล้วโครงการนี้
ครับ
ในโครงการหลักใหญ่จริงก็คือโครงการจัดหาอุปกรณ์เพื่อการปฏิบัติงาน ในด้านการป้องกันอุบัติเหตุจราจรนะครับซึ่งเริ่มตั้งแต่ปี 61 เป็นต้นมาแล้วในกิจกรรมในการจัดหาอุปกรณ์นั้นก็จะมีส่วนหนึ่งก็คือการจัดหาหมวกกันน็อก 100,000 ใบจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
โอ้โห ทั้งจังหวัดนี้คือ 100,000 ใบ
ทั้งจังหวัดนี่คือท่านผู้ว่าท่านตั้งเป้าในการจัดหาหมวกกันน็อกซึ่งให้ส่วนราชการต่างๆเนี่ยมีส่วนร่วมแล้วก็ทั้งส่วนราชการและภาคเอกชนรวมกันก็ 100,000 ใบในการตั้งเป้า ทีนี้ ในส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดโดยท่านนายแพทย์สุวิทย์โรจนศักดิ์โสธรนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยนะฮะก็ได้ ร่วมกิจกรรมตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ได้จัดหา หมวกกันน็อกเพื่อที่จะเตรียมจริงๆก็เพื่อที่จะเตรียมจัดส่งให้กับทาง ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยซึ่งเป็นเลขาของโครงการเนี่ยนะที่
ครับ
ศาลากลางนะฮะ
ครับ
แต่ว่าทางโรงเรียนของท่านอาจารย์ท่านผอ.เนี่ยก็ได้ทำหนังสือไปโดยการประสานงานของทางคลินิกหมอครอบครัวก็
อ๋อ
ประสานงานไปว่า จะจัดกิจกรรมแล้วก็จะมี ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนั้นจะสนับสนุนในเรื่องของหมวกกันน็อกได้ไหม
ครับ
นะครับเราก็ได้ขอหารือไปทางป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยซึ่งเป็นเลขานุการซึ่งเราเตรียมหมวกกันน็อกส่วนหนึ่งเนี่ยเพื่อที่จะ ส่งมอบอยู่แล้ว
อือฮึ
เราก็เลยเห็นว่าเป็นโอกาสที่ดีเพราะว่าตามหลักแล้วเมื่อส่งมอบแล้วเนี่ยทางป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยทางศาลากลางเนี่ยก็จะ ส่งมอบให้กับหน่วยงานที่มีกิจกรรมมีโครงการอยู่แล้ว
ครับผม
ซึ่งเราก็เลยเห็นว่า ทางโรงเรียนปทุมวิทยากรเนี่ย ต้องการเราก็ได้หารือไปทางฝ่ายเลขาแล้วก็ได้ตอบกลับมาว่าให้พวกเราส่งยอดแล้วก็ทำหนังสือแจ้งว่าเราได้เอาหมวกกันน็อกส่วนหนึ่งซึ่งเราเตรียมที่จะจัดส่งให้กับทาง
อือฮึ
ศาลากลางนี้อยู่แล้วมามอบให้กับทางโรงเรียนปทุมวิทยากรนะครับก็เลยเป็นที่มาของว่าวันนี้ทางโรงเรียนได้ทำหนังสือไป
ครับผม
ประมาณ จำนวน นักเรียนที่ยังไม่มีหมวกกันน็อกที่
อืม
ใช้จักรยานยนต์ในการเดินทางมาโรงเรียนเนี่ยนะครับ
ครับเดี๋ยวเราสอบถามท่านผอ.นะครับว่ามีการสำรวจอย่างไรนะครับ
ครับ 143ใบนะครับ
ครับที่ผ่านมานี้โครงการนี้เรามีการมอบหมวกกันน็อกที่ว่านี้นี่กี่โรงเรียนแล้วครับ
มีการมอบในส่วนของทางฝ่าย ทางป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยซึ่งฝ่ายเลขานี้หลายๆโรงเรียนแล้ว
ครับผมครับ
นะครับแต่ว่าในส่วนนี้ ก็ เป็น ในส่วนที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดและก็ภาคสาธารณสุขได้ มาทำกิจกรรมร่วมนี่ก็เป็นโรงเรียนแรกครับผม
ครับผมครับไปที่ทางด้านคุณพิมพ์ชนกนะครับหัวหน้าคลินิกหมอครอบครัวนะครับโรงเรียนพิทยากรนะครับ ได้รับการประสานงานจากสทจ.ยังไงบ้างฮะที่ได้มีโครงการนี้เกิดขึ้นครับ
อ๋อค่ะอาจารย์ก็คือเบื้องต้นเนี่ยนะคะจากการที่เราทำงานในชุมชนเนี่ยนะคะอาจารย์เราก็จะพบว่า
ครับ
ในกลุ่มของนักเรียนแล้วก็วัยรุ่นเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องของอุบัติเหตุผู้ขับขี่จักรยานยนต์นี่ค่อนข้างจะเยอะนะคะอาจารย์
อือฮึ
ซึ่งเป็น อุบัติเหตุหลักๆที่เราเจอเลยในกลุ่มของนักเรียนและก็วัยรุ่นตอนนี้เราก็มองอยู่ว่า ส่วนหนึ่งเนี่ยในการป้องกันนะคะ ในเรื่องของการสวมใส่หมวกนิรภัยหรือหมวกกันน็อกเนี่ยน่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางหนึ่งที่เราจะต้องมีมาตรการช่วยเด็กๆนะคะ
ครับ
ก็เลยได้ประสานนะไปทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดซึ่งทราบมาว่าทางจังหวัดโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านก็มีโครงการนี้ในการ หาหมวกกันน็อกมาสนับสนุนให้แก่ หน่วยงานที่มีความประสงค์เราก็เลยได้ประสานไปนะคะ
ครับ ครับ
ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากทางท่านผู้ใหญ่นะคะในการ ดูแลช่วยเหลือสนับสนุนแล้วก็เลยทำการสำรวจนะคะแล้วก็แจ้งยอดของ
อือฮึ
น้องๆนักเรียนที่ยังไม่มีหมวกกันน็อกแจ้งไปเพื่อขอรับการสนับสนุนค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับ ครับผมครับเอามาถึงท่านผู้อำนวยการนะครับท่านผู้อำนวยการวัดวงคำพันธ์นะครับการสำรวจเราสำรวจออกมาแล้วได้ทั้งหมดกี่คนนะฮะในการสำรวจครั้งนี้ครับ
การสำรวจจริงๆแล้วนะครับนักเรียนของเรานะครับ จัดการศึกษาในระดับชั้นอนุบาล1ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่6 แต่เป้าหมายที่ใช้จริงก็คือนักเรียนชั้นมัธยม
ครับ
ค่ะ
ปีที่1ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่
อ๋อโรงเรียนแห่งนี้คือเป็นโรงเรียนขยายโอกาสใช่ไหมฮะ
6 ครับ ครับให้โอกาสครับ
แต่ว่าเป็นโรงเรียนของสังกัดประถมศึกษา
สำนักงานการประถมศึกษา
แต่ว่ามีเรียนมีสอนมต้นมปลายด้วยโอ้สุดยอดเลยครับผม
ใช่ครับ ในปีการศึกษา 2563 ข้อมูล10 กรกฎาคม 20 กรกฎาคมนะครับนักเรียนเรามีทั้งหมด
ครับ
1,578 คนซึ่ง 78 คน
1,578 ถือว่าเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่
ขนาดใหญ่ครับแล้วก็เพิ่มขึ้นจากปีกลายเกือบ60
ครับ
กว่าคนครับ
ครับผม
แล้วก็จะมีน้องเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ ด้วยเหตุนี้เองโรงเรียนจึงมีความจำเป็นแล้วก็ มุ่งเป้าไปที่นักเรียนว่าทำไงลูกหลานของเรานั้นจะปลอดภัยโดยเฉพาะจากการขับขี่รถจักรยานยนต์ต้องขอบคุณคุณหมอทางคลินิกปทุม
ครับ อ่าฮะ
วิทยากร
ครับ
ทางหน่วยสาธารณป้องกันสาธารณภัยผ่านไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนะครับที่ท่านที่เมตตา
ครับ
ให้ความกรุณานะครับ ลูกหลานของเรา ได้ มอบหมวกกันน็อกในวันนี้นะครับซึ่งมีทั้งหมดเกือบ400
143 ใบ
140
143ใบ
ครับ
อันนี้คือนักเรียนที่มารับนี่มีแบ่งยังไงฮะเป็นมีมปลายยังไงฮะเป็นผู้หญิงผู้ชายหรือว่าเรามีการสุ่มยังไงถึงว่าจะมอบให้คนนี้ฮะหลักการเลือกเนี่ยฮะทำยังไงฮะ
ทีนี้กลุ่มเป้าหมายก็คือนักเรียนชั้นมัธยมนะครับเราไม่แบ่งแยกว่าเป็นผู้หญิงผู้ชาย
ครับ อือฮึ
เราสำรวจว่านักเรียนที่ไม่มีหมวกกันน็อกแล้วก็มีไม่มีแล้วก็มีความจำเป็น
ไม่มีเลย ครับ
ส่วนมากนักเรียนของเราจะยากจนเป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ได้รับในส่วนนี้แล้วก็ยังมีอีกส่วนหนึ่ง
อือฮึ
ที่คาดว่านะครับเรายังสำรวจ ยังถ้าเป็นปีการศึกษาหน้าเนาะทีมนักเรียนเข้ามาใหม่นะครับก็จะต้องขอความกรุณาจาก
ค่ะ
ครับ
คลินิกหมอขอความกรุณาจาก ป้องกันสาธารณภัยผ่านไปยังท่านผู้ว่าอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับผมครับทีนี้กิจกรรมในวันนี้ประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับ
กิจกรรมในวันนี้นี่ก็คือ
นอกจากมอบหมวกกันน็อกแล้วมีการบรรยายพิเศษมีสาธิตมีอะไรไหมครับ
เป็นการให้ความรู้นะครับอันหนึ่งประการที่หนึ่งก็คือให้ความรู้เกี่ยวกับนักเรียนในเรื่องเกี่ยวกับ ความรู้เกี่ยวกับการใช้หมวกกันน็อก
ครับ
การขับขี่จักรยานยนต์อย่างปลอดภัยรวมทั้งการปฏิบัติตัวยังไงให้ปลอดภัยในสภาวะปัจจุบันซึ่งมียวดยานพาหนะเยอะแยะรวมทั้งเรื่องอื่นๆเรื่องของสุขภาพเนาะ
อือฮึ ครับ
ค่ะใช่
ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็ในช่วง ภาคบ่ายก็จะมีกิจกรรมที่เป็นการในลักษณะที่โรงเรียนจัด เทศกาล ซึ่งเป็นวัฒนธรรมต่างชาติให้เด็กได้เรียนรู้เกี่ยวกับวันฮาโลวีน
อ
นะครับโดยจะ
ื ม
สอดแทรกในเรื่องของภาษา ซึ่งเนื่องจากโรงเรียนเรานั้นมีครูต่างชาติทั้งหมด6ท่านแล้วก็จากการศึกษาในระดับชั้นอนุบาลถึงชั้น มัธยมศึกษาปีที่6สอน2ภาษาก็คือภาษาอังกฤษ
อือฮึ
ภาษาจีนด้วยแล้วก็ภาษาไท้ยนะครับส่วนนี้นี่เราก็อยากให้นักเรียนเราได้ประสบการณ์โดยเฉพาะภาษาอังกฤษนะครับในช่วงภาคบ่ายวันฮาโลวีน
โอ ครับ
ก็จะมีการบรรยายภาษาอังกฤษบรรยายภาษาไทยแล้วก็แปลเป็นภาษาอังกฤษนอกนั้นก็มีการจัดกิจกรรม ซึ่งจะเป็นการเสริมภาษา
ครับ
อังกฤษซึ่งถือว่าเป็นภาษาสากล
เอ๊ะโทษนะโรงเรียนปฐมวิทยากรนี้ต้องมีการสอบคัดเลือกเข้าเรียนไหมหรือว่าสมัครเรียนได้อย่างเดียวฮะ
กลุ่มเป้าหมายจริงๆแล้ว เราต้องการเด็กทุกคน
ครับ
โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนที่สร้างโอกาสให้กับลูกหลานของเราที่ค่อนข้างจะยากจนเพราะฉะนั้นการรับนะครับ
อื ม
เนื่องจากโรงเรียนเรามีพื้นที่กว้างขวางแล้วก็ไม่แออัด
ครับ
แล้วก็ในปีการศึกษา 2563 เราได้อาคารใหม่
อือฮึ
นะครับอาคาร 17 ล้าน 3 ชั้นอีกนี่ครับแล้วก็แนวโน้มนักเรียนเราจะเพิ่มขึ้น
ครับ อืม
การสอบคัดเลือกเราคัดนะครับแต่ก็รับทั้งหมด
ครับ
นะครับก็คือคัดห้องคิงนะครับห้องพิเศษ
อ่าฮะ
เราเปิดกิจกรรมในชั้น อนุบาล1ป.1 แล้วก็ป.4 ม.1 ม.4 เป็นปีแรกที่ได้จัดห้องเรียนพิเศษ สนองความต้องการของนักเรียน
อ๋อ ครับผม
ที่มี ความต้องการในสิ่งนี้แล้วก็สนองความต้องการของผู้ปกครองทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อให้เข้ากับสถานการณ์
ครับผม ครับผมครับ
นะครับเราเปิดโปรแกรม SME SMC
อ่าฮะ
นะครับ
เดี๋ยวกลับไปที่ทางท่านคุณบดินทร์สักนิดหนึ่งฮะในส่วนของจังหวัดอุบลราชธานีเรานี้เรื่องราวของอุบัติเหตุนี้ถือว่ามีความรุนแรงมากน้อยเพียงใดครับ
ครับต้องขอบคุณทั้ง3ท่านนะฮะที่เข้ามาร่วมพูดคุยด้วยครับผมนะก็ประกอบไปด้วยทางด้านท่านผู้อำนวยการนะครับท่านผู้อำนวยการ
วัดวงคำพันธ์นะฮะผู้อำนวยการโรงเรียนปทุมวิทยากรนะครับแล้วก็ทางด้านคุณบดินทร์บุญขันหัวหน้างานสำนักงานแพทย์ฉุกเฉิน และสาธารณภัยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีแล้วก็รวมทั้งทางด้านคุณพิมพ์ชนกเอกวรนะครับหัวหน้าคลินิกหมอครอบครัวปทุมวิทยากรความจริงแล้วคลิปยังไม่จบนะฮะถ้าเผื่อใครสนใจก็สามารถที่จะไปชมได้จาก
ครับ
YouTube ผมเองนะครับสามารถที่จะชมได้เพราะว่าเวลาของเราค่อนข้างจะจำกัดเอาเป็นว่าก็เป็นโครงการหนึ่งที่ได้รับการผลักดันซุกยู้จากนายสิริวิทูลท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเรานะครับที่จะเป็นการลดอุบัติเหตุและก็สร้างรณรงค์การที่จะให้นักเรียนนี้สวมหมวกกันน็อกทั่วทั้งจังหวัดอุบลราชธานีเรา
อือฮึ ครับ
โดยทั้งหมดนะครับประมาณ 100,000 ใบ และก็ได้รับความอนุเคราะห์จากเอกชน
อืม ครับ
หลายฝ่ายนะครับคือร่วมกันเอาเงินลงกองทุนแล้วก็ไปสั่งซื้อหมวกกันน็อกนี้จากโรงงานในปริมาณมากนะครับแล้วก็ได้ราคาที่ว่า
น่าจะได้ราคาที่ถูก
ราคาที่ต่ำนะฮะแต่ว่าเป็นหมวกกันน็อกที่ได้มาตรฐานนะครับ
ครับ ใช่ๆ
สืบเนื่องจากว่าทางด้านคุณบดินทร์เองบอกว่าความรุนแรงของอุบัติเหตุในบ้านเรานี่คือเฉลี่ยแล้วนี่คนอุบลเรานี่จะตายจากอุบัติเหตุเฉลี่ยวันละประมาณ1คนเพราะฉะนั้นปีหนึ่งก็ตายประมาณ300กว่าคนด้วยกัน
อือฮึ ครับ
ก็จำเป็นต้องมีการรณรงค์กันนะครับและก็มีการพูดคุยหลังจากนี้บอกว่าอาจจะให้โรงเรียนปทุมวิทยากรนี้เป็นโรงเรียนนำร่อง
ครับ อืม
ในเรื่องราวของโรงเรียนที่สวมหมวกกันน็อก 100% เต็มเป็นโรงเรียนปลอดภัย 100% อย่างนี้เป็นต้นครับ
ครับ ครับที่สำคัญคือหมวกกันน็อกต้องได้มาตรฐานนะครับสังเกตว่าคือเต็มเขาเรียกเต็มใบ
ครับผม เป็นเต็มใบนะฮะก็คือคลุมทั้งหมดเลยนะครับ
นะครับ อืมใช่ครับ
ครับนี่ก็คือส่วนหนึ่งที่เราไปร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับในวันนี้ครับ ไปถึงผู้ที่อุปถัมภ์รายการอย่างเป็นทางการนะครับถ้าเผื่อใครที่มีรถมีรานะครับต้องการหาอู่คู่ใจในการซ่อมแซมรถยนต์ก็ตรงไปอุบลสวิต1997ถนนคลังอาวุธนะครับเห็นว่าวันนี้คุณไพบูลย์เสียแจ้เองเดินทางนะครับไปจังหวัดกาญจนบุรีนะ
อืม
ไปแข่งออฟโรดครับผม
โอ้โฮ
ไปแข่งออฟโรดกับทางด้านเสียนายนะครับและก็น้องเมย์ด้วยนะครับทีมงานซีซ่า5คนไปที่จังหวัดกาญจนบุรีไปการแข่งออฟโรดนะครับของประเทศไทยเลยระดับประเทศเลยนะครับเสียแจ้เขาเดี๋ยวนี้ก็เรียกว่า
ครับ เสียดายใช่ไหมโอ้โฮนะ ครับ อืม อืม
อาจจะมีคนที่ดูแลศูนย์บริการแทนได้แล้วนะครับก็
ครับ วางใจได้
วางใจได้นะครับก็เดินสายตลอดเห็นบางที่ก็ไป
ครับ ภาคเหนือก็มีนะ
ขึ้น ไปภาคเหนือบ้างไป
ครับ
ทางด้านผาแต้มผาชนะใดนะเดี๋ยวนี้ครับน่ามีการเดี๋ยวนี้ออกออฟโรดใหม่ด้วยตกแต่งอย่างดีก็ใช้อะไรอุปกรณ์จากศูนย์ของตัวเองนี่แหละครับมาตกแต่งครับผมเป็นการเสริมสมรรถนะให้แก่รถตัวเองครับเพราะฉะนั้นก็เลยมั่นใจคนไหนที่ไปต้องการที่จะยกระดับสมรรถนะของรถตัวเองครับมั่นใจได้เพราะว่าเสียแจ้เขา
อืม
ตัวเขาเองก็ทำที่นี่มืออาชีพเลยนะฮะ
ถือว่าเป็นมืออาชีพแล้ว ครับ
ตรงไปนะฮะหาอู่คู่ใจในราคาที่ซ่อมแซมย่อมเยากว่าถึง 30% แต่ว่าความพร้อมเทียบเท่ากับศูนย์บริการของรถยนต์เลยนะครับรวมทั้งการติดตั้งระบบแก๊สอย่างครบวงจรทั้ง LPG และก็ CNG นะครับ แล้วก็รวมไปถึงการตรวจสภาพนะครับทั้งติดตั้งตรวจสภาพ และก็ออกใบรับรองการติดตั้งนะครับการตรวจสภาพทุกปีนะครับไปที่อุบลสวิต1997 ถนนคลังอาวุธครับ
ครับคุณผู้ฟังท่านใดนะครับอยากได้ลูกบอล Elite Fire ไปเป็นยาป้องกันอัคคีภัยที่บ้านที่สำนักงานของคุณนะครับ
ครับผมอันนี้เดี๋ยวจะ
แนะนำลูกบอล Elite Fire นะครับเป็นนวัตกรรมของคนไทยนะครับใช้งานสะดวกสบายแค่โยนลูกบอล Elite Fire เข้าในกองเพลิงเมื่อมีเหตุเพลิงไหม้นะครับหรือคุณฟังอาจจะแขวนลูกบอล Elite Fire ไว้ในจุดสุ่มเสี่ยงที่อาจจะเกิดเพลิงไหม้เมื่อลูกบอล Elite Fire นะครับเจอความร้อนเขาจะระเบิดตัวเองออกมานะครับสารเคมีที่ใช้ในการดับเพลิงก็ระเบิดออกมาอย่างง่ายดายนะครับคุณผู้ฟังท่านใดนะครับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนนะครับอยากได้ลูกบอล Elite Fire ไปป้องกันอัคคีภัยที่บ้านที่สำนักงานคุณนะครับโทรศัพท์สั่งซื้อมาที่เราได้นะครับ 090-370-1013 แล้วก็ 081-790-8442 ครับ
สำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องราวของสายตานะครับสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงมองใกล้มองไกลไม่ชัดก็แวะเวียนไปที่อุบลการแว่นไปตรวจวัดสายตาประกอบแว่นด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยให้รู้ว่าสายตาของเราสั้นเท่าไหร่เอียงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ช่างก็จะไปเลือกเลนส์ที่เหมาะสมกับสายตาของเราตัวเราก็ไปเลือกกรอบแว่นตาที่เหมาะสมกับรูปหน้าเราไปคนหน้ากลมหน้าเหลี่ยมหน้ารีสวมใส่กรอบแว่นตาอย่างไรจะดูดีเป็นการเสริมบุคลิกภาพสามารถที่จะเลือกได้ที่อุบลการแว่นสวมใส่ก็สบายตาจ่ายเงินด้วยความสบายใจอยู่ตรงข้ามกับเทศบาลเก่าถนนเขื่อนธานีครับ
โครงการก่อสร้างทางลอดต่างระดับแยกดงหัวพึ่งและก็แยกวนารมนะครับฝากแจ้งถึงคุณผู้ฟังที่ใช้รถใช้ถนนนะครับตอนนี้โครงการมีการปิดแยกนะครับทั้ง2แยกเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อเป็นการปิดแยกนี้แน่นอนการจราจรอาจจะไม่ไหลลื่นนะครับทางโครงการก็เลยทำแผนที่ทางเลี่ยงทางเบี่ยงนะครับให้คุณผู้ฟังที่ใช้รถใช้ถนนไปศึกษานะครับว่าจะหลีกเลี่ยงเส้นทางใดสะดวกสบายมากที่สุดนะครับในขณะที่มีการปิดแยกนะครับเส้นทางเลี้ยวซ้ายก็ยังสามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับแต่อาจจะมีการ แต่การจราจรอาจจะแออัดในช่วงเวลาเร่งด่วนนะครับเพื่อเป็นการวางแผนและก็เตรียมความพร้อมในเรื่องของการเดินทางผ่านทั้ง2แยกนี้นะครับทางโครงการก็เลยทำแผนที่ทางเลี่ยงทางเบี่ยงให้คุณผู้ฟังเข้าไปศึกษานะครับโดยทำเป็น QR Code นะครับคุณผู้ฟังสามารถไปถ่าย QR Code ที่ Facebook ของอาจารย์นพพรและ Facebook ของผมได้นะครับถ่ายเสร็จแผนที่ปรากฏออกมาชัดเจนทีเดียวนะครับก็ฝากย้ำถึงคุณผู้ฟังนะครับให้ไปศึกษาเส้นทางนะครับเพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงการจราจรแออัดในช่วงเวลาเร่งด่วนนะครับโดยเฉพาะในการก่อสร้างนะครับซึ่งการก่อสร้างนี้นะครับใช้ระยะเวลาก่อสร้างประมาณ3ปีนะครับเสร็จแล้วจะเป็นทางลอดต่างระดับที่สวยที่สุดในภาคอีสานครับ
ครับ ตอนนี้ก็คงจะ